จริงๆธุรกิจที่ไปได้เร็วนะก็คือคนที่เรียกว่าเราเข้าใจลูกค้าเนาะคือลูกค้าซื้อกับเราเนี่ยไม่ใช่ว่าสินค้าเราถูกที่สุดเสมอไปนะคะแต่เป็นเพราะว่าสินค้าเราตอบโจทย์ช่วยแก้ painpoint ของเขาอะไรบางอย่างเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญของที่พี่มองก็คือว่าเราจะเข้าไปอยู่ในใจเขาเนี่ยเราจะต้องเข้าใจเรื่องของ painpoint เขาเนาะว่าสินค้าของเราเนี่ยมันไปช่วยทำให้เขาบางครั้งเขาอยากจะทำเมนูนี้ให้มันสะดวกง่ายขึ้นเนาะสินค้าเราตอบโจทย์พอดีเลยเพราะว่าเราทำ packaging ที่มันแบบ เปิดมาแล้วใช้ได้ทันทีทำเป็นที่ๆเนาะเขาไม่ต้องเก็บเป็นระยะยาวแล้วก็มัน manage เรื่องต้นทุนสินค้าเขาได้อันนี้เรียกว่าตอบโจทย์ painpoint ของธุรกิจร้านอาหารเนาะพี่เลยมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะเข้าไปนั่งอยู่ในใจเขาเนี่ยมัน คือการเข้าใจเขาแล้วก็เข้าใจในเชิงลึกด้วยเนาะว่าเขามี painpoint อะไรแล้วเราสามารถตอบโจทย์หรือแก้ไข painpoint อะไรเขาได้บ้าง